พิธีเปิดงาน Amazing Thailand Countdown 2025 สุดอลังการเฉลิมฉลองอัตลักษณ์ไทยสู่สายตาโลก ไอคอนสยามร่วมกับองค์กรพันธมิตรภาครัฐและเอกชน เชิญร่วมสัมผัสบรรยากาศแห่งความยิ่งใหญ่ในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่ 31 ธันวาคม 2567 ณ ริเวอร์พาร์ค ไอคอนสยามกับการเฉลิมฉลองที่สะท้อนความเป็นไทยสู่ความเป็นสากลอย่างงดงาม นำเสนอการแสดงทางวัฒนธรรมผสมผสานความเป็นไทยและสากลสู่ความเป็น ICONIC สะท้อนเรื่องราวอันวิจิตรงโดงามของวิถีไทยและศิลปวัฒนธรรม ดำเนินเรื่องราวผ่านเสียงร้องอันไพเราะ โดยนกพริมาภากรโรจนชวิน นก KPN นักร้องคุณภาพชื่อเสียงระดับโลก และกองทัพพีคนักร้องและนักแสดงคนรุ่นใหม่หัวใจรักในความเป็นไทย สอดรับกับเสน่ห์ของเสียงเพลงเหเรืออย่างลงตัวประกอบกับทีมแดนเซอร์มืออาชีพกว่า 60 คนมาร่วมสร้างสีสันความสวยงามอลังการบนเวที ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างสยามพิวัตร เครือเจริญโภคภัณฑ์ CP และแมกโนเลีย Quality Development Corporation MQDC ตอกย้ำสถานะจุดหมายปลายทางชั้นนำที่นำสิ่งที่ดีที่สุดของประเทศไทยไปทั่วโลก ด้วยการจัดงาน Amazing Thailand Countdown 2025 สุดอลังการไอคอนสยามตั้งเป้าที่จะยกระดับชื่อเสียงของประเทศไทยในระดับโลก ให้กลายเป็นจุดหมายปลายทางในการนับถอยหลังที่ดึงดูดผู้ชมทั่วโลก โดยปรากฏการณ์การนับถอยหลังครั้งนี้จะมอบประสบการณ์การเฉลิมฉลองที่น่าประทับใจที่สุดทั้งของประเทศไทยและของโลก ด้วยการแสดงพลุที่ยาวที่สุดริมแม่น้ำเจ้าพระยา การแสดงเดี่ยวครั้งแรกของลิซ่าลลิสามโนบาล ไอคอนไทยระดับโลก และศิลปินระดับแนวหน้าทั้งไทยและต่างประเทศ โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานทั่วโลกกว่า 30 ล้านคน Amazing Thailand Countdown 2025 ณ ไอคอนสยามจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างมาก นางชฎาทิพย์ จูตระกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสยามพิวัตรกล่าวว่า ไอคอนสยามถือกำเนิดขึ้นจากวิสัยทัศน์ที่ต้องการเฉลิมฉลองมรดกอันล้ำค่าและความภาคภูมิใจของประเทศไทย โดยนำเสนอเอกลักษณ์หลากหลายของประเทศไทยผ่านการผสมผสานความสง่างามแบบดั้งเดิมและความทันสมัย โดยรวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดของประเทศไทยและของโลกไว้ในจุดหมายปลายทางสุดพิเศษแห่งนี้ ไอคอนสยามเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกอย่างแท้จริงที่ปลูกฝังความภาคภูมิใจให้กับคนไทยอนุรักษ์และนำเสนอความเป็นไทยให้กับคนรุ่นต่อไปพร้อมดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้หลงใหล Amazing Thailand Countdown 2025 ตอกย้ำความมุ่งมั่นของไอคอนสยามในการนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดของประเทศไทยสู่สายตาชาวโลก เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์เดิมของเรา